สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณตาสุดชิลพาเต่าออกไปเดินเล่น ผู้ใช้ทวิตเตอร์ @อบังซีเจได้ตัดสินใจแชร์ภาพของคุณตารายหนึ่งที่พาสัตว์เลี้ยงของเขาออกไปเดินเล่นพร้อมกับสวมสายจูงไว้อย่างดีสัตว์เลี้ยงของคุณตาคนนี้คือเต่าบกยักษ์ภายในภาพแสดงให้เห็นถึงภาพที่คุณตาใส่สายจูงไว้ที่คอเต่าเพื่อป้องกันการวิ่งหนีและพาเจ้าเต่าออกไปเดินเล่นรอบๆบ้านจากภาพนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคุณตารายนี้รักเต่าของเขามากแค่ไหนเพราะคุณตาสามารถเดินไปกับเต่าได้อย่างใจเย็นไม่รีบร้อนจึงเป็นภาพสุดน่ารักที่คุณตาจูงเต่าออกมาเดินเล่นนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ